สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับคลิปสอนตัดพื้นหลังเว็บแคมนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Green screen เพื่อใช้ในการที่เราจะเอาไป live stream หรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องโหลดโปรแกรมก่อนนะครับ โปรแกรมที่จะใช้เนี่ยก็คือ Nvidia Broadcast นะครับผม อ่าแต่ทีนี้เราต้องมาดูก่อนนะว่า System Requirement เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยต้องเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ หรือหรือจะเป็น Quadro นะครับ ตัว สามพัน ก็ใช้ได้ Titan ได้ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็แรมของการ์ดจอเนี่ยต้องมี แปด ขึ้นไปนะครับ ส่วน CPU เอ้ยไม่ใช่แรมการ์ดจอดิน่าจะเป็นแรมเครื่องมากกว่า แล้วก็ CPU เนี่ยก็จะเป็น ไอ ห้า Gen แปด ขึ้นไปนะครับ ส่วน Ryzen ก็ สองพันหกร้อย ขึ้นไปเนาะ ก็จะสามารถใช้งานได้ แล้วก็จะมีระบุของ Driver นะครับ ใน Game Ready อันนี้เราก็อัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องสนใจ ส่วน Internet Connect อันนี้ก็ต้องใช้ด้วย เออ โอเค ส่วนแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้า Windows อื่นก็ลองดูแล้วกันว่าใช้ได้หรือเปล่า ลองใช้ดู เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ติดตั้งกด next ไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไร หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ driver เสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมี อ่า NVIDIA Broadcast Speaker ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ Microphone NVIDIA Broadcast นะครับ แต่ ให้เราใช้เป็น ซาวกะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ซาวตัวเดิมของเรานะครับ ใช้อะไรอยู่ ลำโพงใช้อะไรอยู่ แล้วก็ไมค์ใช้อันไหนก็ก็เลือกอันนั้น เพราะว่า ซอฟต์แวร์ของมันก็ไม่ได้ช่วยตัดเสียงอะไรมากมายนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะพามาดู พอติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ NVIDIA Broadcast ล่างขวา มาถึงปุ๊บ ก็จะมี option ให้เลือกอยู่สาม option นะครับ ก็คือไมโครโฟน อันนี้ผมก็ลองใช้งานเล่นๆนะ เปิดไปหมดละ ก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่จะไปลองเล่นแล้วดูก็ได้ครับ คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไร อ่ะ เราอย่างแรกเลยเราก็ add มาถึงเนี่ยนะ เราก็เลือก Camera Source เราเนี่ยว่าใช้อะไร แล้วก็ เลือกความละเอียดนะครับ ถ้าผมแนะนำก็เลือก อ่าความละเอียดสุดไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาในโปรแกรมของที่เราจะใช้ในการ live หรืออะไรอย่างนี้ ส่วนเอฟเฟกต์อ่าเรา add เพิ่มมาแล้ว หลักๆเลยที่ผมใช้ก็คือจะมี background blur นะครับนี่ blur ก็คือเบลอพื้นหลังแบบนี้ ครับ จะเบลอดีเหมือนกัน แล้วก็ Background Replacement อันนี้สามารถโยนไฟล์พื้นหลังของเรามาได้ผมโยนไฟล์เป็น พื้นหลังแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ สีมันสวยดีนะ แล้วก็ Background Remove อันนี้ก็คือตัดออกหมดเลยนะ พื้นหลังเราก็จะเป็นสีดำ แล้วก็ Auto Frame อันนี้รู้สึกจะ ขยับตามหน้าเรานะ อ่า อันนี้เป็น เอ ไอ ของทาง NVIDIA นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Eye Contact อันเนี้ย จะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอปิดก่อน <laughs> อ่ามาดู Eye Contact ต่อ อันนี้คือ มันจะทำให้เราตาเราเนี่ยมองกล้องตลอดเวลานะครับ ทั้งที่เราไม่ได้มองกล้องเลยนะ นี่ ผมมองไปทางอื่นตามมันก็พยายามที่จะมองกล้องให้เรา ก็ถือว่า แปลกดีนะ อันนี้ทำให้ track track ใบหน้าเรานะครับ แบบนี้มืดๆ ถ้าแนะนำผมใช้เป็น noise ดีกว่านะครับ ก็จะมีแข็งก็แข็งก็คือ noise น่าจะค่อนข้าง ละเอียด หมายถึงว่า ลบ noise แบบค่อนข้างแบบละเอียดอะ แล้วก็อ่อนนะครับ ก็ลองไปใช้ดูว่าชอบไหน ผมว่าผมชอบแบบอ่อนมากกว่า ให้มันลบ noise แบบเบาๆพออะไรเงี้ย soft ๆโอเค หลังจากนั้นให้เรา ไปที่โปรแกรมที่เราจะใช้ บันทึกหน้าจอนะครับ หรือว่า live stream เนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิดจอผมขึ้นมาก่อน ทีเนี้ยพอเราเปิดขึ้นมาแล้ว ให้เราทำการซอสเว็บแคมของเราขึ้นมานะครับ add add เพิ่มเข้ามา แล้วเราก็มาตั้งค่าโดยการที่ device ตรงเนี้ย ให้เราเลือกเป็น Camera ของ Nvidia Broadcast นะครับ ส่วน Resolution ให้เราเลือกเป็น Device Default นะครับ เพื่อให้มันเป็นตรงกับเพื่อให้มันเป็นตรงกับตั้งค่าของ Nvidia Broadcast โปรแกรมด้านล่างนี้ ถ้าเราไปเลือกเป็น Custom เมื่อไหร่เนี่ย มันจะค้างนะครับ ภาพจะค้างก็ใช้งานไม่ได้ อ่าฮะ เสร็จแล้วด้านล่างนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ แต่ถ้าอยากจะ flip อ่าก็ไม่ได้ flip ปุ๊บค้างปั๊บ เอ้ย มันก็ไม่ค้างแต่ว่า เอาคืน ค้างเลย อ่าโอเค ส่วนใหญ่อย่างอื่นตั้งค่าแทบไม่ได้นะส่วนใหญ่ต้องไปตั้งค่าใน Nvidia Broadcast อย่างเดียว แล้วก็ อย่างอื่น ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ถ้าสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ถามมาใต้คอมเมนต์นะครับถ้าเอ้ยใต้คอมเมนต์ <laughs> ถ้าเกิด เห็นแล้วเดี๋ยวจะ มาตอบนะครับ สงสัยตรงไหนก็ลองดู สำหรับคลิปนี้ก็คือหมดแล้วครับ ไปแล้วสวัสดีครับ